Mari-P Channel
รักวุ่นวายของยัยซุปตาร์ตอนที่ 37 King and Queen หลายวันต่อมา ก่อน ต่อไปนี้ไม่ต้องตามกูแล้ว ตามเฟย์ให้เตมันอยู่กับกูก็พอ วันนี้กูจะปล่อยให้เฟย์ลงไปชั้นใต้ดินแค่คนเดียว มึงเฝ้าอยู่ห่างๆพอนะ เพื่อมี spy อย่าให้ใครเข้าไปขวางเฟย์กับไอ้แก่เกรียงไกรได้ แผนนี้จะเป็นแผนระยะยาวที่จะจบเรื่องราวบ้าบอนี้ได้อย่างสวยงาม แค่เข้าไปคุยและเอาอาหารไปให้แค่นั้นเหรอคะ เฟย์เริ่มถามด้วยความสงสัย ไม่เข้าใจว่าวายุต้องการจะทำอะไร เพราะคนที่เขาให้เธอเข้าไปทำดีด้วยนั้น มันคือคนที่โคตรจะเลวเลย ใช่ เราต้องทำทุกวันอย่าให้หลุดเลยนะ อย่าแสดงความเกลียดออกมาด้วย ฉันจะเข้าไปดูเป็นระยะ ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับตาแก่เกรียงไกรเป็นยังไง ความเป็นเด็กดีของเธอมันจะค่อยๆละลายพฤติกรรมของหมาที่จนตรอกเอง ฉันจะเป็นคนที่ดับความหวังมัน โดยให้เมียของฉันเป็นความหวังใหม่ ฉันจะดันให้มันชิดกับตรอก โดยให้หนูเฟย์เป็นเหมือนแม่พระที่ดึงหมาออกมาจากตรอกไง จะดีเหรอนาย มันชั่วแบบนั้น มันอาจจะหลอกนะ แต่พูดขึ้นมาอย่างหัวเสีย ไอ้เต ถ้ามีคนให้ชีวิตในวันที่มึงใกล้จะตายแบบหมดความเป็นคน มึงจะซื่อสัตย์กับเขาไหม แต่นั่นมันไม่ใช่ไคลแม็กซ์ ให้กูมั่นใจก่อนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่มากพอ ตอนนั้นต่างหากแผนของกูถึงจะเริ่ม ไอ้เกรียงไกรมันถูกใช้มาเป็นหมากตั้งแต่แรก ความผิดพลาดเดียวที่เกิดขึ้นในวันนั้นสำหรับไอ้กิตติคือไอ้เตมันไม่ได้เอามีดปักหัวใจของไอ้เกรียงไกร แล้วนี่มันมายืมมือเราฆ่าพ่อมันอีกครั้ง เจ้านายหมายความว่ายังไง มึงคิดสิ วันนั้นไอ้เลวกิตติมันเป็นคนลากเป้ออกมาจากบ้าน แต่ทำไมคนที่ได้เอาคือพ่อมัน แล้วทำไมคนเลวอย่างมันไม่เอาเอง แต่ดันมายืนบอกเราว่า ไปถึงบ้านจีแล้ว เพราะต้องการให้เราพุ่งเป้าไปที่คนทำ เราเดินตามแผนมันมาตั้งแต่ต้น ฉันเองก็มัวแต่โกรธจนขาดสติจนลืมคิดให้รอบคอบ แต่ตอนนี้พอเข้าใจทุกอย่างแล้ว เราจะไม่เดินตามเกมของมันอีกแล้ว แล้วนายจะเลี้ยงไอ้เกรียงไกรไว้ทำไมครับ ฉันไม่ได้เลี้ยง เธอเลี้ยง วายุหันไปยิ้มให้เฟย์ที่ยังก้มหน้าพิจารณาเรื่องที่วายุพูด พี่วาจะปล่อยพ่อกลับไปจัดการลูกตัวเองใช่ไหมคะ เฟย์ถามขึ้นมาท่ามกลางความตกใจของทุกคน <laughs> เขาเป็นพ่อลูกกัน เขาต้องไปอบรมสั่งสอนกันเอาเอง ที่ฉันอยากได้คือหมากสีขาวที่ซื่อสัตย์ต่างหากแล้ว แต่ทุกคนกลับมองหน้าของวายุและรู้ได้ทันทีว่า วายุไม่ได้ต้องการแค่นั้นแน่ๆ พี่น่ากลัวเกินไปแล้ว จู่ๆฉันก็ต้องถูกดันมาเป็นควีน ควีนที่ไร้คิง คุณเฟย์ครับ เรามีคุณวาเป็นคิงอยู่แล้ว อย่ากลัวไปเลยครับ แต่ปลอบใจสาวน้อย แต่พอจะตบไหล่เธอกลับถูกมือใหญ่ของคนเป็นเจ้านายคว้าเอาไว้ ไม่ค่ะฉันพูดถูกแล้วเพราะเกมนี้พี่วาเป็นคนเล่น มีพี่กรณ์เป็นม้าทำงานหลัก พี่เตเป็นเรือคอยเก็บกวาด มีแค่ควีนก็จะลุกคาดแล้วเหรอคะ
เก่งเกินไปแล้วนะเธอเนี่ย
ร่างเล็กถูกวายุรวบขึ้นมานั่งตัก ไม่ต้องมาชมเลยไม่รู้สึกดีเลยสักนิด ช่วงนี้เล่นกับพ่อพี่บ่อยนะคะ ก็เลยได้รู้อะไรมาบ้าง
รู้ไหม คิงมันเดินได้แค่8ช่องรอบตัว แต่ควีนมันเดินได้8ทิศรอบกระดาน แบบนี้เธอจะเป็นคิงหรือควีนล่ะ
เกมจะลุกฆาตต้องมีคิงค่ะ
คิงมีอยู่แล้ว แต่มีไว้เพื่อปกป้องควีนของฉันนะ ปกป้องมือเล็กๆนี่ ปกป้องตัวเล็กๆของควีนไง
วายุงับลงที่หัวไหล่ของเด็กสาว ท่ามกลางสายตาของลูกน้องนับสิบที่ทนดูเจ้านายกำลัง in love
<coughs> กรุณาอย่ามาหวานกันตอนประชุมครับ ลูกน้องเลี่ยนจะตายอยู่แล้ว เบาหวานจะขึ้นตาแล้วครับ
ก่อนแทรกขึ้นมาในขณะที่ทุกคนกำลังมองเจ้านายกำลังจีบเด็ก
ตามนี้ตามนี้ ไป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 แยกย้ายกันไปได้เหรอ
วายุไล่ลูกน้องที่ช่างขัดคอให้ออกไปจนหมดเหลือเพียงแค่เขากับเด็กสาวตัวเล็กเท่านั้น เมื่อทางโล่งปลอดคน เขาจึงงับที่ต้นคอของเด็กสาวอีกครั้ง พี่วาฉันเจ็บนะ
บอกให้แทนตัวเองว่าหนูไง มาแทนตัวเองว่าหนู เฉพาะตอนที่อ้อนไม่ได้นะ
ไม่เอาอะเอาไว้พี่แทนตัวเองว่าพี่ก่อน แล้วเรามาค่อยมาคุยเรื่องนี้กัน
กลัวเหรอ เสียงหัวใจของเธอมันแปรปรวนมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
นิดหน่อยอะค่ะ งานแรกของฉันเลยนะ ครั้งแรกมันมักจะตื่นเต้นเสมอน่ะ เด็กสาวตัวเล็กซบลงที่อกของวายุ เวลาที่อยู่ใกล้กัน วายุมักใช้น้ำหอมในกลิ่นที่เธอชอบเสมอ เพราะอยากให้เด็กสาวมาคลอเคลียเขาบ้าง
เส้นทางของฉันมันอาจจะไม่ได้ขาวสะอาด แต่ที่ฉันทำแค่เพียงแค่อยากให้คนที่ฉันรักปลอดภัย นั่นหมายถึงเธอด้วย จบเรื่องนี้เมื่อไหร่ เธอจะยอมเป็นควีนให้ฉันตลอดไปหรือเปล่า
พี่พูดอย่างกับขอแต่งงานเลย
ใช่ ฉันขออยู่
วายุหลบตาน้อยๆเพราะตอนนี้คนตัวเล็กมองเขาตาไม่กระพริบ งั้นให้จบเรื่องนี้ก่อน แล้วพี่ค่อยมาขอใหม่นะ เฮ้ยเขินจัง
<laughs> เด็กน้อย ฉันรักเธอนะ
วายุกอดคนตัวเล็กเข้ามาในอ้อมกอดอย่างแนบแน่น จนคนตัวเล็กรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่อกข้างซ้ายของเขา เต้นแรงนะคะหัวใจพี่อะ
อะไร แซวงั้นเหรอ แบบนี้ต้องโดนงับนะ
หนูกลัวแล้วล่ะค่ะ วันที่หนึ่ง เสียงของเจ้าลูกหมาที่ซุกซนวิ่งเข้ามาถึงด้านในของห้องใต้ดิน ทำเอาชายแก่ที่แทบจะหมดแรงต้องลืมตาขึ้นมาดู เจ้าก้อนกลม เจ้าก้อนกลมหนูอยู่ไหนลูก มาหาแม่เร็วๆ ไม่นานนักเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่งก็ตามลงมา เสียงฝีเท้าที่ทำเอาชายแก่ต้องเงยหน้ามองด้วยความหวัง เพราะตอนนี้เขาต้องการน้ำเหลือเกิน
น้
ฉันขอน้ำชายแก่พยายามขยับตัวในความมืดสลัวเพื่อให้เด็กสาวที่ลงมาด้านล่างนี้เพื่อตามหาน้องหมาได้รู้ว่ามีเขาอยู่แต่ดูเหมือนมันจะทำให้เธอตกใจล้มลงไปกับพื้น ขอน้ำหน่อยเสียงที่แหบพร่าจนแทบไม่มีเสียงขอออกมา ทำให้หญิงสาวต้องพยายามมอง มีคนงั้นเหรอต้องการน้ำเหรอคะรอก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปหามาให้เดี๋ยวนี้ เด็กสาวหายไปพักใหญ่พร้อมกับเจ้าลูกหมาตัวดีแต่ไม่นานก็กลับมาพร้อมกับกระบอกน้ำในมือมันเป็นเหมือนความหวังเล็กๆในใจของชายแก่ ในนี้มันมืดมากฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็น คุณพอจะทานเองได้ไหมฉันกลัวนะ เสียงที่สั่นเครือของเด็กสาวทำเอาตาแก่ต้องตอบออกไปอย่างรีบร้อนเพราะตอนนี้อยากได้น้ำที่เธอเอามาเหลือเกิน ไม่ได้ งั้นรอแป๊บนะคะฉันต้องรีบแล้วถ้าพี่กรณ์มาเห็นว่าฉันลงมาที่นี่ฉันต้องแย่แน่ๆเลยเด็กสาวเทน้ำลงฝาพลาสติกของกระบอกน้ำแล้วป้อนที่ปากของชายแก่ชายแก่ซดมันอย่างรีบร้อนเพราะความหิวกระหาย <coughs> คุณสำลักแล้วช้าหน่อยค่ะ เด็กสาวเทน้ำลงฝาแล้วป้อนให้ชายแก่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนชายแก่รู้สึกเพียงพอต่อการได้รับน้ำจากเธอ เขาไม่ให้คุณกินน้ำเหรอ ไม่ อาหารเหรอ ต้องใช้คำว่าเศษอาหาร เฮ้ยน่าสงสารจัง
คุณเฟ คุณเฟครับ คุณอยู่ที่ไหนครับ คุณเฟครับนายให้มาตามครับ
เสียงเรียกที่ดังออกมาจากด้านนอกทำให้เด็กสาวต้องลนลานรีบเก็บของเธอที่ตายังไม่ชินกับความมืดรีบจนปิดฝาขวดน้ำยังไงก็ไม่ได้เลยแต่ชายแก่ที่อยู่ในความมืดมานานเห็นการกระทำทุกอย่างของเธออย่างเห็นได้ชัด คุณลุงหนูต้องไปแล้วนะไม่งั้นหนูแย่แน่ๆเลยอย่าบอกใครนะที่หนูเอาน้ำมาให้ ถ้าแอบลงมาได้หนูจะเอาลงมาให้อีกนะหนูไม่รู้ว่าคุณลุงไปทำความผิดอะไรมาแต่ถ้าไม่ได้กินอาหารและน้ำแบบนี้คุณลุงต้องตายแน่ๆหนูไปนะพี่กรณ์มาตามหาแล้ว เด็กสาวออกไปพร้อมกับกระบอกน้ำอย่างรีบร้อน
นางเด็กโง่ ถ้าฉันบอกผัวแก ฉันก็ต้องตายเพราะอดน้ำนะสิ โง่จริงนางนี่ ไอ้วายุเอามาทำเมียได้ยังไง
วันที่สอง
นางโง่นั้นจะมาอีกไหมนะ
ชายแก่ที่คอแห้งผากตอนนี้อยากได้น้ำเหลือเกิน เพียงแต่ตอนนี้ความหวังที่น้อยนิดของเขากลับไม่มาเสียที
อีตัวตอแหล ไหนบอกว่าจะลงมาอีก แกก็ยังไม่ยอมมาเลย
ความคิดในหัวชายแก่เริ่มรุนแรงขึ้นเพียงเพราะความหวังที่เด็กสาวบอกว่าจะมาหาเขาอีกแต่ก็ไม่มา เขาถูกขังอยู่ในนี้ จนลืมวันลืมเดือนลืมตะวันไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเวลาตอนไหนแล้ว เสียงปิดประตูเหล็กดังๆทำให้เขามีความหวังและยิ้มออกมา
มาสักทีนะโง่
แต่คนที่มากลับไม่ใช่เด็กสาวหากแต่เป็นสามีของเธอที่เปิดไฟจนเห็นหน้าคมของชายหนุ่มได้อย่างชัดเจน
โทรศัพท์ไปบอกลูกชายแก ให้มาเจรจากับฉันหน่อยสิ แล้วฉันจะให้อาหารหนึ่งมื้อกับเหล้าอย่างดีเลย
ข้อแลกเปลี่ยนของชายหนุ่มที่จับเขามาทำให้เขาต้องปฏิเสธด้วยการร้องขอความตาย
ฆ่ากูซะอยากให้ตายแกตายไปนานแล้ว แต่ถ้าแกยังไม่ยอมก็อดอาหารไป จนกว่าจะตายก็แล้วกัน มันทรมานใช่ไหมล่ะ แกลองเอาไปคิดดูนะ ฉันไม่ได้เกลียดแกขนาดที่ต้องฆ่าให้ตาย เพราะคนที่ลากปูเป้ให้แกในวันนั้นคือลูกชายแกไม่ใช่แกลากมาเอง เอาเถอะ จะให้เวลาคิดอีกวัน ไปก่อน เรามีธุระต้องไปจัดการ มันยอมเมื่อไหร่ให้คนมาเรียกฉันด้วย
ประโยคของวายุทำให้ชายแก่ต้องนึกไปถึงเรื่องเหตุการณ์วันนั้น แต่ก็ไม่ได้สลัดความคิดออกไป เพราะรู้ว่าวายุเป็นคนเจ้าเล่ห์ แต่ก็แอบคิดไม่ถึงถึงต้นเหตุชนวนของสงคราม หลังจากนั้นหลายชั่วโมง เสียงประตูเหล็กปิดลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไฟที่เปิดเอาไว้ทำให้ตาแก่ต้องหันไปดูว่าคนที่มาคือใคร ใช่ คนที่เขารอคอย เด็กสาวไม่ได้มามือเปล่า แต่มาพร้อมกับปิ่นโตและกระบอกน้ำ แต่เพราะวันนี้แสงไฟในห้องใต้ดินสว่างขึ้นทำให้เด็กสาวได้เห็นตาแก่ชัดเจน ที่แท้ก็เป็นคุณ ฉันควรไปดีกว่า สีหน้าของเด็กสาวกำลังจะเปลี่ยนไปเพราะรู้ว่าคนที่เธอช่วยเป็นใคร แววตาของเธอเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว
แม่หนู แต่ฉันต้องการน้ำ
แต่สิ่งที่คุณทำ คุณไม่สมควรได้รับอะไรเลย เด็กสาวกับปิ่นโตเดินจากเข้าไปช้า
ๆน้ำ ฉันอยากได้น้ำ
ความหวังของตาแก่ดับวูบลง เหมือนเทียนที่กำลังค่อยๆวูบดับ แต่แล้วเด็กสาวก็เดินกลับมาพร้อมกับป้อนน้ำให้เขาอีกครั้ง มันเป็นการสร้างความประหลาดใจให้กับชายแก่เป็นอย่างมาก ที่เด็กสาวยอมเดินกลับมาช่วย
อีโง่
ชายแก่ได้แต่คิดในใจถึงความใจดีแบบโง่ๆของเด็กสาว ฉันจำสิ่งที่คุณทำได้ แต่ที่ฉันให้กินเนี่ยเพราะสงสารนะ ฉันคิดว่าคุณคงจะมีความดีในตัวเหลืออยู่บ้าง คงไม่ด่าฉันเป็นอีโง่ในใจ กินค่ะ ฉันทำเองเลยนะ กินช้าๆล่ะ เปลืองข้าวสุกจริงๆเลย เด็กสาวเปิดปิ่นโตแล้วค่อยๆป้อนอาหารที่ตนตั้งใจทำมาเป็นอย่างดี
ไม่กลัวผัวหล่อนด่าหรือไง
กลัวค่ะ พี่วาดุมาก ฉันก็อยู่ที่นี่ไม่ต่างจากคุณ เป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่ถูกเขาซื้อเอาไว้ด้วยเงินมหาศาล แต่จะต่างกันหน่อยตรงที่ฉันไม่ต้องถูกล่ามโซ่ กินเถอะค่ะ ขอแค่คุณอย่าบอกใคร อย่าบอกเขาก็พอแล้ว
ทำไมถึงช่วยฉัน
เพราะเราเหมือนกัน ตอนนี้คุณผอมจนฉันแทบจำไม่ได้ กินไปเถอะนะ ฉันอาจจะไม่ได้เอามาให้คุณอีก เพราะฉันก็เกลียดคุณ สิ่งที่คุณทำมันเลวร้ายมากสำหรับผู้หญิง รีบกินค่ะ ฉันจะไปแล้ว เดี๋ยวพี่ว่ากลับมาฉันจะซวย เขารักเธอไหม ชายแก่หลอกถามถึงความสัมพันธ์ เมื่อวันใดที่ลูกชายเข้ามาช่วย เขาจะได้หิ้วนางนี่ไปเป็นตัวประกันด้วยเลย อย่ามาหลอกถามฉันเลย ที่ฉันช่วยคุณฉันไม่ได้โง่ฉันแค่สงสารคำตอบของหญิงสาวทำให้ตาแก่ยิ้มออกมา เพราะที่เธอไม่ตอบ เพราะเธอเองก็รู้ตัวสินะว่าตัวเธอสำคัญมากๆ เมื่ออาหารในปิ่นโตหมดเด็กสาวก็เก็บทุกอย่างขึ้นด้านบน ทิ้งชายแก่เอาไว้เพียงลำพังเช่นเดิม วันที่10เด็กสาวนำอาหารลงมาให้ชายแก่ทุกวันในช่วงที่วายุไม่อยู่ ทั้งคู่มีโอกาสได้คุยกันบ่อยขึ้น จากการหลอกใช้เริ่มเป็นการรอคอย ชายแก่เริ่มมีรอยยิ้มให้เด็กสาวที่ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนคุยในยามทุกข์ไปเสียแล้ว ลูกชายคนนี้มันยังไงนะ ไม่คิดว่าจะมาช่วยคนเลยหรือไงเนี่ย ไม่ได้ข่าวเลยเหรอ ผัวเธอไม่ได้บอกว่าลูกชายฉันติดต่อมาบ้างเลยเหรอ ความหวังที่ชายแก่มีมันเริ่มลิบหลีลง ไม่ พี่วารออยู่ คนที่พี่วาต้องการไม่ใช่คุณ ฉันรู้แค่นี้ คุณเลยเป็นแค่ตัวประกัน ที่เขาไม่ยอมให้ตายไง ฉันไปดีกว่า ทำไมวันนี้ไปเร็วแล้ว ปกติอยู่ได้นานกว่านี้ ตอนนี้พี่วางานเยอะ ฉันต้องไปทำหน้าที่ตุ๊กตาที่ดีอ่ะอ๋อ จริงๆ คุณไม่ได้เลวร้ายนะ เพียงแค่คุณควรจะเป็นคนที่น่ารักกว่านี้ ช่วงนี้ฉันอาจไม่ได้มา ดูแลตัวเองดีๆนะคะ วันที่14 เด็กสาวหายไปหลายวัน อาหารที่ตาแก่ได้กินมีเพียงแค่อาหารที่คนอื่นกินเหลือ และน้ำเพียงไม่กี่หยด ร่างกายที่เคยฟื้นฟูหิวโซอีกครั้งตาแก่คิดถึงเด็กสาวจับใจ ปกติเธอต้องมาสินี่เธอหายไปไหน แล้วเสียงปิดประตูเหล็กของห้องใต้ดินมันก็เป็นเหมือนความหวังในใจของตาแก่อีกครั้ง ใช่เธอลงมา แต่มาพร้อมกับสามีเธอ รอยช้ำที่แขนหลายจุด มันบ่งบอกว่าเธอเองกำลังแย่ ใบหน้าที่เศร้าโศกของเด็กสาวทำให้เขารู้สึกสงสัย แต่ต้องเก็บอาการเอาไว้ นี่ตาแก่ ลูกชายแกปฏิเสธการติดต่อจากฉันอีกแล้ว เมื่อไรมันจะมายอมเจอฉันสักทีเนี่ย ราชสีห์ที่สูงส่งถึงขั้นกับรุนแรงตีเมียแล้วเหรอ ทุเลศ ชายแก่ไม่ได้สนใจเรื่องของลูกชายตัวเองด้วยซ้ำ เพราะตัดใจแล้ว ลูกชายตัวเองคงคิดว่าตนตายไปแล้วแน่ๆ จึงไม่ยอมมาเจรจาแบบนี้ วายุหันไปมองเด็กสาวที่เอามือปิดรอยช้ำที่แขนของตัวเองเอาไว้ เด็กมันดื้อมันก็ต้องโดนซะบ้าง โทรไปหาลูกแกซะ ฉันกับแกจะได้จบจบกันไป แกมันก็แค่เสือโง่ที่ลูกชายดันโยนเนื้อของคนอื่นลงมาให้ แล้วกินโดยไม่รู้ตัว วายุพยายามเบี่ยงประเด็น จากการกำจัดหมากสีดำ เป็นเรื่องขืนใจปูเป้ในคืนนั้นเพื่อให้ตาแก่ได้คิด ว่าทำไมลูกชายถึงโยนปูเป้ให้ตน แทนที่จะทำเรื่องนั้นด้วยตัวเอง ภาพในคืนนั้นในหัวมันเริ่มชัดเจน มึงมันปีศาจอยู่แล้ว ก็จะให้กูกับลูกผิดใจกันอย่างนั้นเหรอ ฉันจะทำไปเพื่ออะไร แกอยู่ที่นี่แล้ว เพื่อจะกำจัดกูกับลูกไปพร้อมกันไง เสียงตะคอกของตาแก่ทำให้วายุเกิดโทสะจนทนไม่ไหวเดินเข้าไปหาตาแก่เพื่อจะบันดาลโทสะ แต่กลับโดนเด็กสาวดึงเอาไว้ พี่วาไปเถอะค่ะ หนูกลัวเขาจังเลย หนูไม่ชอบที่นี่เลย ถ้าพี่ไปกับหนูหนูสัญญาเลยว่า
<laughs> ก็ได้ ทำตัวน่ารักแบบนี้ค่อยน่ารักหน่อย
เด็กสาวพยายามลากวายุออกจากห้องใต้ดิน โดยมีตาแก่มองตามไปด้วยความเป็นห่วง ว่าเธอจะโดนทำร้ายอีกหรือเปล่า วันที่ 15 ถึง 20 เด็กสาวยังนำอาหารลงมาให้ตาแก่อยู่ทุกวัน ในระยะเวลาที่นานขึ้น มีโอกาสได้พูดคุยกันนานขึ้น การมาของเด็กสาวทำให้ตาแก่รู้วันเวลา รู้เรื่องราวข้างนอกบ้าง
เขายังทำร้ายเธอหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ถ้าฉันไม่ดื้อ อย่าสนใจเรื่องฉันเลย ฉันได้ยินว่าวันนี้พี่วาจะไปเจอลูกชายคุณ ขอให้เขายอมมาช่วยคุณนะ ถ้าไม่อย่างนั้นคนที่ช่วยคุณจะต้องเป็นฉันแน่ๆล่ะ
<laughs> จะยอมผิดใจกับผัวเลยเหรอ
ประชดค่ะ เอาเถอะ พี่วาไม่ใช่คนเลวร้ายแบบที่คุณคิดหรอกนะ เขายังเคยใส่หูกระต่ายง้อฉันด้วยเลย อาจจะเป็นคนโรคจิตที่ชอบคอสเพลย์แต่เขาเป็นคนดีค่ะ
แต่เขาตีเธอนะ
เขาอาจจะรุนแรงแต่ไม่ได้ทุบตีหรอกค่ะ ก็เป็นพวกชอบฉีกเสื้อผ้า เอาเป็นว่า เขาไม่ได้ตีฉัน วันนี้ฉันไปแล้วดีกว่า คุยนานแล้วเดี๋ยวพี่กรณ์จะสงสัย ฉันโกหกว่าไปแอบดูมวยค่ะ เขาจะได้หาฉันยากๆไง เพราะคนเยอะ
ฉลาดฉลาดไปเหอะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
วันที่ 21 นี่คุณรู้ไหมว่าวันนี้ข้างบนมีงานลอยกระทงนะ ฉันอยากไปมากๆเลย แต่พี่วาไม่ยอมให้ไปเพราะกลัวลูกชายคุณจะมาจับตัวฉันไป เฮ้ย ตั้งแต่เกิดมานะฉันยังไม่เคยไปลอยกระทงเลยสักปีอะ
นี่ลอยกระทงแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ อยากไปมากเลย พี่วาบอกว่าเขาจะมีงานประจำปีกันด้วยนะ อยากไปแบบใจจะขาด
น่าสงสาร น่าสงสาร
ล้อฉันเหรอคะ ไม่ทันที่เด็กสาวจะพูดจบ เสียงปิดประตูก็ดังขึ้น เด็กสาวมีสีหน้าตกใจกลัว เพราะใครเข้ามาจะเห็นเธออยู่ที่นี่
ไปซ่อนสิ ไปซ่อน
ชายแก่ตะโกนเรียกสติให้เด็กสาวรีบเก็บปิ่นโต และขวดน้ำไปหาที่ซ่อนในมุมมืด โดยใช้ตู้เก็บของในการบังตัวเองเอาไว้ ชายหนุ่มผู้เป็นสามีของเธอเดินมาตามหาตาแก่อีกครั้งเพื่อโวยวายเรื่องที่ถูกลูกชายของตาแก่เบี้ยวนัดอีกแล้ว
ทั้งที่บอกว่าจะยอมคืนตัวพ่อมันให้ มันยังไม่ยอมเลย ฉันจะทำยังไงกับลูกชายแกดีเนี่ย
วายุเงียบฟังเสียงหัวใจที่ดังรัวของตาแก่ เหมือนกำลังกลัวอะไรสักอย่างทำให้วายุยิ้มขึ้นมาที่มุมปาก เพราะว่าตอนนี้ตาแก่ห่วงเมียของเขามากกว่าลูกชายตัวเองเสียอีก
เบื่อขี้หน้ามึงเต็มทนแล้ว ออกไปได้แล้วไป เข้ามาพูดแต่เรื่องเดิมๆไม่รู้จักเบื่อเรื่องไง กูเบื่อที่จะฟังแล้ว
ตาแก่พยายามไล่วายุออกไป เพื่อเปิดทางหนีให้กับเด็กสาวที่แอบอยู่
งั้นเหรอ ช่วงนี้ดูดีนะ ดูมีเรี่ยวแรง ดูมีความสุขขึ้นเยอะเลย คงจะปลงได้แล้วสิท่าว่าลูกชายคงไม่มาช่วยแล้ว นี่ขนาดฉันบอกไปแล้วนะว่าแกยังไม่ตายมันยังไม่สนใจเลย เป็นฉัน ฉันคงร้อนใจไปแล้ว นอกเสียแต่ว่ามันกะจะให้แกตายอยู่แล้ว วันนี้ฉันจะนัดมันออกมาเจออีกครั้ง หวังว่ามันจะมีใจช่วยพ่อมันบ้าง
วายุพูดลองเชิงเพื่อดูปฏิกิริยาของตาแก่ เสียงหัวใจของตาแก่ดังบีบรัวทั้งโกรธทั้งเจ็บปวดที่ลูกชายละทิ้ง วายุหันหลังเดินกลับไปที่ประตูด้วยรอยยิ้มของชัยชนะ มันไม่มีทางอยู่แล้ว ที่ตาแก่จะมารักเด็กสาวเท่าลูกชายของตน แต่ตาแก่จะปกป้องเด็กสาวอันเนี้ยชัดเจน และตาแก่ก็เริ่มคิดถึงลูกชาย ปล่อยให้ตนตายอันนี้ก็ชัดเจน วายุเดินออกมาจากห้องใต้ดิน โดยไม่สนใจเด็กสาวที่แอบอยู่ในห้องเพื่อความแนบเนียนเฮ้ยไปสักทีฉันคงต้องไปบ้างแล้วนะคะ
อย่าพึ่งเด็กโง่ รอเวลาสักระยะก่อน ให้เขาไปจริงๆแล้วค่อยออกไป เดี๋ยวถูกจับได้ฉันจะอดกินข้าวนะ
เจ้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยไล่เขาออกไป เด็กสาวทิ้งช่วงสักระยะก่อนจะเดินออกจากห้องใต้ดินนั้นไป ผ่านไปแล้ว 28 วัน ด้านวายุ
เมื่อเมล็ดพันธุ์ที่ผมหว่านลงดินเริ่มออกผล ผมก็เลยต้องหมั่นใส่ปุ๋ยพรวนดิน เพื่อให้มันออกมาสวยและรสชาติดีในยามสุกงอม ผมยังขอให้เฟยลงไปคุยส่งน้ำส่งอาหารเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคุยนานขึ้น คุยเรื่องส่วนตัวมากขึ้น ผมรู้ดีว่าตอนนี้เมียผมมองไอ้แก่เกรียงไกรไม่เหมือนเดิม ใช่ เพราะหมาจนตรอกมันกำลังเลือกนายแล้ว ดูมีความสุขจังเลยนะ
เอาจริงๆ ลุงแกเขาก็เป็นคนน่ารักดี แกเล่าว่าเมียแกหนีไปตั้งแต่ลูกชายแกเล็กๆ เพราะว่าได้สามีใหม่เป็นฝรั่งค่ะ เพราะตอนนั้นลุงแกจนเมียแกเลยไม่ทนนะคะ
นี่คงเป็นเหตุผลของไอ้แก่เกรียงไกรสินะ ถึงได้เกลียดผู้หญิงนัก เอาเถอะ ถึงจะรู้เหตุผลแต่ก็แผนก็ต้องดำเนินต่อไป
พี่จะให้เขาไปฆ่าลูกตัวเองจริงๆเหรอคะ
ผลลัพธ์มันไม่ได้แน่นอน ในความคิดของฉันมาตั้งแต่แรก แต่เป็นไปได้หลายอย่าง 1. ตัดหางลูกชายตัวเอง กับ 2. เก็บลูกชายของตัวเอง 3 4 5 ฉันก็แค่จะให้พ่อลูกเขาไปอบรมสั่งสอนกันเองเท่านั้น เอ๊ะ ฉันคิดว่าฉันพูดชัดไปแล้วนะ ว่าถ้าแผนนี้สำเร็จฉันจะได้หมากสีขาวเพิ่ม ไอ้กิตติเป็นแค่ของแถม อย่ามองว่าฉันเป็นคนร้ายนักสิ
ก็พี่เป็นปีศาจนี่คะ
หนูเฟ ผมเรียกยาวๆด้วยน้ำเสียงเย็นๆ ทำเอาคนตัวเล็กยิ้มให้ผมแห้งๆ ก่อนจะวิ่งจูดหนีผมไปเลย ทะเลนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ หน้าตีนัก แต่ตีลงเหรอ
อีกด้าน
มึงว่ามันมีแผนอะไรเปล่าวะ โทรหากูทุกวันเลย พวกมันบอกว่าจะขอเจรจาส่งตัวนายใหญ่กลับมาครับ ผมว่านายควรจะรับสาย หลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ พ่อกูโดนจับไปจะ2 เดือนแล้วนะ ไม่ตายไปแล้วเหรอวะ พวกมึงนี่มันตกหลุมพรางของมันง่ายจริงๆเลย
กิตติยังคงเฉยๆด้วยความหงุดหงิด ว่าทำไมศัตรูถึงไม่ฆ่าพ่อของตนเสียที แบบนี้จะเริ่มแผนทำอะไรก็ไม่ได้ บางทีพวกผมก็เริ่มสงสัยว่านายไม่ได้มีใจจะช่วยนายใหญ่ตั้งแต่แรกนายบอกว่าจะไปจับตัวเมียมันมาเพื่อแลกกับนายใหญ่ยังไงล่ะครับ พอหัวหน้าในกลุ่มลูกน้องเริ่มแคลงใจลูกน้องคนอื่นๆก็เริ่มไม่พอใจตามไปด้วยแม้กิติจะดูแลที่นี่ตอนนี้แต่ลูกน้องส่วนใหญ่ก็ยังคงภักดีต่อพ่อของตน พวกมึงอย่ามาพูดมั่วๆเลยดีกว่าพ่อกูมีเหรอกูจะไม่ช่วยกูแค่รอเวลาเท่านั้น เวลาอะไรอะครับ สายตาของลูกน้องที่มองตนด้วยความไม่เชื่อใจ เอาโทรศัพท์มา ไอ้วายุมันโทรมารอบนี้กูจะคุยเองจะได้รู้ๆกันไปว่ามันพูดจริงหรือโกหกแม่งเอ้ยลูกน้องกระด้างกระเดื่องแบบนี้เห็นท่าจะไม่ดีแน่ๆต้องมีคนของฉันเองที่จะทำตามที่ฉันสั่ง จะกลับมาครอบครองที่นี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบต้องทำยังไงก็ได้ให้คนที่นี่คิดว่าไอ้วายุมันฆ่านายของพวกมันแล้ว <sighs> งานนี้ต้องมีคนเสียสละแกยังพ่ออยู่ได้อีกไม่กี่ปี ตายไปเหอะให้คลื่นลูกใหม่มันได้ขึ้นมาแทนไง กิตติได้แต่คิดอยู่ในใจแล้วมองไปที่ลูกน้องของพ่อที่ตอนนี้ เริ่มแข็งข้อกันแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วสิคะหางที่เก็บเอาไว้ของกิตติมันเริ่มจะโผล่ออกมาแล้วแบบนี้จะเป็นยังไงต่อคุณผู้ฟังคะอย่าลืมติดตามในตอนหน้าบอกเลยว่าเนื้อเรื่องตอนนี้กำลังเข้มข้นแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ